เอาละครับทุกคน พบกับผมนะครับคนป่าบ้าเกมเหมือนเดิมครับวันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยครับมาครับกับตัวนี้ผมครับพี่โหลกฮะอันนี้พี่โหลกนะฮะ สายแบบว่าอ่า ดาบสมุไรนะครับแล้วก็การถลายข้างหน้าเขานี่ ว่องไวนะครับปัดเปลี่ยวนะฮะตัวนี้เลยนะฮะ ลงแรงเหมือนเดิมทุกคนครับนี้มาครับ ไฮแจ็คครับด่านนี้นะฮะ มาแล้วครับ จังหวะนี้ นี่ครับพี่โหลกผมครับวันนี้ ปืนนี้ก็เป็นลายกระโหลกนะครับแบบสวยครับเข้าธีมครับนี้ตัวนี้เข้าธีมสุดแล้วครับไปครับ ระเบิดตรงนี้ระเบิดเป็นระเบิดปักครับ เราปาไปก่อนหรือเปล่า เราปาเข้าไปครับนี้ปาอึ๊บ โดนหรือเปล่าครับ ไม่โดนนะทุกคนโดนโดนครับโดนนิดนึงฮะเอานี่ไงสาดเข้าไปครับแอบไว้นี่ครับนี่ไงมาหนุ่มโอ๊ย เอา จากไหนวะ
It's too close. Fight harder.
นะครับใหม่ครับเอาใหม่ครับเราไปครับ ปาเข้าไปครับตัวนี้ โดนหรือเปล่าไม่รู้ปาไปก่อนครับ เฮ้ยอยู่นี่ไงเจอแล้วครับสาเข้าไปครับตัวนี้เรียบร้อย เฮ้ยไหนสาไปครับ นี่ รัว โอ้สุดยอดทีมเราว่าสุดยอดป่ะมันดักข้างบนครับอันไหนนี่ไงไปไหนแล้วพหนุ่ม ฮะพหนุ่มไปไหนพหนุ่มพหนุ่ม หมาเปล่ายิงไปก่อนรัวไปก่อนครับตัวนี้ ดักที่เดิมของเรา โดดลงไปเจอครับตัวนี้ไปไหนไม่โดนยิงวุดหมดเลย เฮ้ยไปไหน อือหือเป็นไงล่ะครับความแม่น มาเปล่าพ่อหนุ่มไปข้างบนดีกว่าไปข้างหน้าเดี๋ยวครับ เฮ้ยข้างบนมาเนี่ยครับผมฉีดยาสู้ยังไงสาดเข้าไปยิงสาดยิงสาด เฮ้ยมันโอ้โห ว่าแล้ว โอ้โดนยิงหลังด้วย ไปครับ ใหม่ครับอะไรครับปาระเบิดทีมเรานำอยู่ครับวันนี้ ยิงสาดไปครับและโดนระเบิดผมโอ้เรียบร้อย ยี่สิบสองสิบหกครับวันนี้ทีมเรานำอยู่ครับ หมาบอกว่า ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนครับ อุ้ยระเบิด เราสาดก่อนครับนี่ไง โดนครับโดนครับ โอ้เกือบตายโดนระเบิดเมื่อกี้ทุกคน มาเหรอวะ มันจะไม่มานะ นั่นไงครับเรียบร้อยเจอเพื่อนเรายิงครับ ไปเพื่อนโถมเพื่อนโถมโถมเลยเพื่อน เออโถม สวย เรียบร้อยครับ ชนะครับเรา เปลี่ยนฝั่งนะฮะสามสิบสิบเก้าครับรอบแรกครับมาครับต่อเนื่องฮะ รอบสองครับเราเปลี่ยนฝั่งนะครับตอนนี้ ยังไงกันพ่อหนุ่ม ปาก่อนครับดักตรงกลางครับเฮ้ยยังไง ยังไงล่ะยังไงล่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน ตรงนี้มันโหดครับเล่นเป็นครับตัวนี้มาเล่นเป็นเหรอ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 โดนครับผมโดนครับผม สไลด์มานี่ เฮ้ย ตกใจโอ้ เราเปลี่ยนระเบิดเลยไงต่อเพื่อน ตอนนี้มีเปล่าดักให้มาดิสาไปก่อนครับตอนนี้สาไปก่อนครับสาดมั่วไปก่อนนี่ไงโดน ดักข้างในครับเรา ข้างบนมีปะวะดูก่อน ฮันแน่เรียบร้อยฮันแน่ อ่าลองนี้ครับ ปั๊บลงมาข้างล่างนี้ครับดักเฮ้ยเจอครับเราปุ๊บดักทำไรครับนี่ผมมีทำไรไงผมพร้อมไง มาครับสายลุยครับอยู่ในควันเราปลอดภัยครับ ไหน โอ้โดน sniper ห้าสิบเอ็ดแล้วครับเราห้าสองนะครับใกล้นะครับต่อสามสิบครับทีมเรานี้ ปาระเบิดไปก่อนครับตัวนี้ไปปักโมตัวไปก่อนครับดูโดนหรือเปล่า มาหรือเปล่านี้มีคนมาเปล่ายังไง ยังไง ไหนวะเฮ้ยวิ่งผ่านไปเลยครับนี่ไงวิ่งผ่านอ้าวพ่อหนุ่มยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับ เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอเอาโบวิ่งแรงครับฉีดยาสู้ครับเรา ตั้งหลักไม่หนึ่งครับระเบิดมาด้วย ไงล่ะมาดิครับมาดิครับปาระเบิดมาเหรอ เรียบร้อยครับหกสิบครับทุกคนโอ้ มาครับ ยังไงครับพร้อมครับพี่โหลกเขาพร้อมนะอันนี้ นี่มีใจ นี่ผมมีปืนพกแล้ววิ่งไวมากครับเราสายวิ่งครับเราสายหลาแล้วครับนี่ครับปืนพกผมครับ เปลี่ยนแม็กรอครับเนี่ย ถือวิ่งไวนะฮะมาหรือเปล่า วันนี้ยังไง มาครับนี่ไง เอาไปเลยมหนุ่ม ผมคิวครับ ระเบิดป้าไปครับย้ำเข้าไปครับ เข้ามานี้ครับเรา ดักรอนี่มาแล้วครับ วิ่งไวมากครับ มาดิยังไง ยิงขู่ครับยิงขู่ครับแล้วยิงขู่ ไหนวะ เฮ้ยยังไง มาดิ โอ้โหมาครับ สาดมั่วไปก่อนครับหลบครับเราหลบหลังหลังหินครับฉีดยาสู้ครับมาอยู่ไหน นี่ไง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 ยังไงวะหนุ่ม เอ้ยอยู่นี่ อืมมาเลยครับ ปล่อยรถไปก่อนครับเรา ไปแล้วครับรถยนต์ ช็อตครับไปช็อตครับเฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นนัดหนึ่งเพื่อนโอ้โห ฉีดยาสู้ครับเรา ไปครับ เฮ้ย มาเลยยังไงยังไง มาเปล่า เอาวิ่งไปไหนวะเนี่ย ศูนย์จะหมดครับทุกคน ปาระเบิด เรียก supply ครับตอนนี้เรารอ supply ครับเรา หรือปืนพกครับทุกคนเฮ้ย โอ้โหไม่ทัน มาได้เมื่อไหร่วะ เราต้องไปเอา supply นะครับทุกคน ปา supply ไปครับ โอ้ตายก่อนเมื่อกี้ เฮ้ยมาแล้วครับสาวไปครับนี่ครับหนึ่งทียังไงพ่อหนุ่มยังไงโอ้โหเรียบร้อย ตัวมันเอาอยู่ป่ะตัวนั้นมันทำอะไรวะเนี่ยมันเฝ้า supply เราอยู่ครับ หมอนี่อืมเฝ้า supply เหรอ ฝั่งนู้นเพื่อน สวยเอาเพื่อนเพื่อนตาย เฮ้ยกำลังเปิดหีบอืมมาดิยังไง เปิดหีบแป๊บนึงฮะ ได้มาเป็น ยู เอ วี ครับ มาข้างหน้าครับมาข้างหน้าครับ มาขวาเนี่ยครับเดี๋ยววะ เฮ้ยยังไง มาดิยังไงมันเล่นเป็นมันเล่นเป็นครับเฮ้ย อืมยิงมั่วไปก่อนตัวนี้ คุณพกปะล่ะมายิงไม่โดนโอ้โห วนไปวนมาเนี่ย ชนะครับสามสิบต่อสิบห้าครับเป็นฝั่งทุกคน อันผมมีดาบไหมเนี่ย ดาบผมพร้อมว่ะซามูไรว่ะแต่ผมปาระเบิดไปก่อนครับนี้มันมาพอดีครับโดนมั้งครับ ไม่โดนว่ะอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ย ไหนนี่เหรอ เอาแล้วครับผมใช้ดาบแล้วนี่ไงหนึ่งทีฟันก่อน วิ่งไปด้วยความมั่นใจ เฮ้ยจ่อเป็นไงการฟันมาดิมหนุ่มยังไงเฮ้ยกิ้งหลบอ่ะ โอ้ ช่วยเพื่อนทำไมแล้ว ระเบิดผมพร้อมปาไปก่อนครับปาดักข้างหน้าครับตอนนี้ มาหรือเปล่า เฮ้ยนั่นเพื่อนไม่ใช่โถ่เว้ย เฮ้ยเพื่อนตายหมดเลยว่ะทุกคน มันมาแน่เลยว่ะมีไหนวะ เล่นเป็นครับเล่นเป็นครับข้างบนนี่มีเปล่า ข้างบนมีเปล่าไม่มีว่ะ ยังไงกันฮะ ซ้ายนี่ เฮ้ยมันเงียบเกินมันหนุ่มมันเงียบไง ผมมาเลยแล้วผมอยู่ซ้ายนะครับอยู่ซ้ายนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเงียบเกิน เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมาเอาไปดิครับ headshot ไปวะหนุ่ม ฉีดยาสู้ครับเราเฮ้ยมาเลย มาเลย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 เฮ้ยมาตัวครับสองตัวครับวันนี้โอ้หลบกันครับวันนี้โอ้เยอะจัดครับเยอะจัดครับยังไงครับ หลบกันครับจุกมาเลยครับสาดเข้าไปครับเรา ปล่อยรถยนต์รถเก๋งช็อตครับเรียบร้อยครับยิงครับยิงซ้ำครับยิงซ้ำครับ ไปครับเราเนี่ย ดักอยู่เนี่ยเรา reloading เข้าไปในนี่ครับข้างล่างดูครับลองนี่ครับมาเปล่า ยังไงกันพ่อหนุ่ม จะเอ๋ อ้าว นะฮะครับชิวทุกคนหกสิบต่อยี่สิบแปดครับตอนนี้ แล้วพี่โลก เอ็ม วี พี ไงทุกคนโอ้ นี่การสาดยิงของเขานะฮะยอดจริงครับนี่ครับระเบิดไฟตุ้มต้าไปหมดของใครไม่รู้อะ โอ้ นี่ครับการรัว โอ้ เต้นโชว์หนึ่งที เฮ้ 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 เอาละครับ Terminal ฮะอันนี้ทุกคน
Search and destroy.
ในโหมด Search and Destroy ฮะ ต่อเนื่องกับพี่โหลครับอันนี้นะฮะ
Defend the objective.
วันนี้พี่โหลเขามาว่ะ ไปครับทุก คน
They have the bomb.
ดักนี่ครับดักบีว่ะเราทุกคนนะ ผมดักลองนี้หน่อยครับ พร้อมไงปาไปดักไง ย้อยไปเห็นวิ่งผ่านเมื่อกี้ครับแวบๆไปไหน ยังไง แอบครับแอบครับ บีโหลแป๊บนึงมา ยังไงกันวะหนุ่ม ร้อยครับ ตายหนึ่งครับตายสองฝั่งนู้นครับเราฝั่งเรายังห้าเลยฮะ
Bomb has been planted.
แล้วมันวางบอมโอ้ย โอ้โหมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ดู
The bomb has been planted.
เต็มเลยฮะเน้นๆ เฮ้ยเหลือสี่สามหนึ่งครับสบายพวกเราอยู่นั่นยิงเลยเพื่อน เอา เอ้ยโอ้โหคนหนึ่งใช้มีดครับเรียบร้อยครับโอ้โหยังโหด สวยเพื่อน แกระเบิดเลย สวยครับ อ่า
Nice work. Get ready for the next round.
หนึ่งศูนย์ทุกคน
Defend the objectives.
เราไปข้างบนบ้างครับเรา
Has the bomb.
ตรงนี้นะฮะ ผมปาดักก่อน อุ้ยมาครับมาปาย้อยมาครับเราปาดักก่อนครับเราอ้อมอีกทีอีกทางครับวันนี้เรา เฮ้ยฝั่งนู้นเพื่อน เดินมาแล้วผมไปบีแล้ว ไหนวะ อยู่ใส่
The bomb has been planted.
เฮ้ยมันวางนะครับทุกคนวางบีครับเอายังไงนี่ไงหนึ่งทีพ่อหนุ่ม มาอีกว่าเฮ้ย อืมยังไงยังไงเฮ้ยตกใจโหเพื่อน บีเพื่อนบีบีฉีดยาสู้ครับเราวิ่งไวด้วยนะฮะฉีดยาไปจะวิ่งไวเพิ่มเพิ่มขึ้นนะทุกคน ไหนวะ ไหนแน่นอนนะแน่นอนครับ นี่มันแอบอยู่นี่ครับนี่ไงยังไงพ่อหนุ่ม แกเลยเพื่อน สวย
Bomb defused.
ฉีดยาแป๊บ สุดยอด
Nice work. Get ready for the next round.
สองศูนย์นะฮะทุกคนวันนี้โอ้โหสุดยอดว่ะ โคตรทีมเวิร์กนะฮะ
They have the bomb.
They have a bomb มาบีเปล่าวะปาดักไปก่อนครับ
Bomb spotted.
อ้าวบอล เรียบร้อยครับ
Enemy has dropped the bomb.
โอ้โหแล้วเพื่อนเราโหดมากครับฆ่าไป สามคนแล้วครับเหลือสองครับฝั่งนู้น เราเหลือห้าเหลือหนึ่งครับอ้าวเหลืออ้าวหมดศูนย์
Nice work.
ไม่ทำอะไรเลย
The next round.
What เอาว่ะสามศูนย์ว่ะทุกคน
Objectives. The enemy has the bomb.
มาครับบนรัวๆเราดักบนด้วยครับ ปาระเบิดไปครับเฮ้ยปามามาเพื่อนมาระวังโดนครับโดนไฟผมครับเรียบร้อยครับ assist ครับ ยิงไปเพื่อนสวย เนาว่ะ สาดเข้าไปสาดเข้าไปเฮ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้โหฉีดยาสู้ครับวันนี้ มา เปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงครับ มาเลยครับพหนุ่มยังไงโอ้โห เรียบร้อย
Has dropped.
เฮ้ยนี่ยังไงครับเพื่อนเราเหลือคนเดียวครับวันนี้โอ้โหอ้าวเรียบร้อยครับ
Lost that round, but it's not over yet.
โอ้โห กลายเป็นสามหนึ่งทุกคนฮะ
Ready up.
เปลี่ยนฝั่งครับ
Destroy the objective.
ไปเพื่อนไปเพื่อน
Bomb acquired.
เดี๋ยวดักนี้ให้ดู เอ ให้ มาหรือเปล่า ปาไปก่อนครับมาครับมาโอ้โหมาครับมาเยอะด้วยครับมาเลยครับยังไง อันแน่มันรู้ว่ามันรู้ไอ้หมอนี่มันรู้เล่นเป็นครับ ยังไงเพื่อนระวังเพื่อน สาดให้สาดให้ มันหลบเสาอ่ะหลังเสาเพื่อนหลังเสาเออสวย เฮ้ยฝั่งนู้นเพื่อนฝั่งนู้น ผมอยู่ฝั่งนู้นนี่ไงยังไงวะหนุ่ม
Nice work. Get ready for the next round.
headshot ไป ครับ แค่หนึ่งเพื่อน เราทำได้ไปแล้วสี่หนึ่งเท่านี้สกอร์ทีมผมนำอยู่สี่นะ
Destroy the objective. We got the bomb.
ไปเลยเพื่อน ไปไหนไปไหน เอ เหรอโอ้ เอ หมดเลยครับเรา เอ สี่ครับพวกเรานี้ แล้วเพื่อนมา เอ หมดเลยครับเฮ้ยมันมามันมายังไงครับยิงสาไปในควันครับไม่รู้อยู่เปล่ายิงสาไปก่อนครับ เฮ้ยแล้วเพื่อน นี่ครับยิงเข้าไปครับ อืมเอาไปวะหนุ่มสองสองว่ะเฮ้ยแล้วมาเพื่อนมาเยอะ
Last man standing. Finish it.
เพื่อนสู้เขา เรียบร้อยว่ะทุกคนยังไงเพื่อน เอาว่ะหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับวันนี้หนึ่งหนึ่งครับ เฮ้ยแล้ววิ่งมาเราวิ่งไปไหนนะวิ่งอ้อมเรียบร้อยครับ สบายครับ มาทุกคนต่อเนื่องครับในโหมด hardpoint ฮะ ยึดพื้นที่นะทุกคนนะแล้วก็จะได้คะแนนนะครับ นะฮะ อยู่พื้นที่ไหนให้นานที่สุดนะครับ นะฮะไปครับทุกคนไปเพื่อน
Hardpoint identified.
hardpoint มาแล้ว
We tied for the lead.
ปาไปก่อนครับนี้ ไปเพื่อนยึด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 
Hostiles have the hardpoint.
อยู่ไหนอยู่ไหน อืมออกไปไม่หนุ่มไม่ตายว่ะ
Is ours. Hostiles have captured the hardpoint.
ไหนเรียบร้อยได้ assist ครับ
Hardpoint locked down.
มาแล้วมาแล้ว
Hardpoint contested.
เอาไปดิครับพ่อ หนุ่มเฮ้ยมัน
Taken the lead.
ยังไง มาเพื่อนมา
Hardpoint lost.
เฮ้ย
Hardpoint contested.
เรียบร้อยครับโดนเพื่อนเราเก็บแล้ว
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
เฮ้ยมาเนี่ยยังไงยังไงยังไงครับผม สวยเพื่อนสวยยึดไว้ยึดไว้สวย นู่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ยังไงนี่พวกนี้ไอ้ หมอนี่
Friendly Shock R C is ready.
วิ่งมาอย่างงี้โดนดิ
Friendly Shock R C is coming.
เปิดรถยนต์ครับเรา รถช็อตรถช็อตไปนะครับรถเราไปไหนวะน่ะ หลังรถเหรอ
Hostiles have the hardpoint.
ยังไงนะพ่อหนุ่มยิงมาแต่ไกลเฮ้ยแวบๆเมื่อกี้อะไร
Hardpoint locked down.
ไม่ทันครับ ผ่านแดงๆเมื่อกี้ไปต่อเราครับ hardpoint ต้องยึดนะฮะ
Hardpoint contested.
นี้
Hostiles have captured the hardpoint.
ของเป็นของศัตรูครับ อยู่ไหนนะครับ
Hardpoint identified.
เพื่อนเต็มเลยเพื่อนตรงไหน อุ้ยโหแรงแรงครับแรงครับ เอาไปเลยเพื่อนปาระเบิดไปก่อนครับ
Hardpoint is ours.
เรียบร้อยครับปั๊มสู้ครับเรา ยังไง โดนระเบิดไฟผมเลยนะ
Hardpoint contested.
ระเบิดปักพื้นครับนี่ ดีครับ โอ้โหเต็มเลยครับยังไงมาหนุ่มมาเนี่ยครับวิ่งไปกี่ตัวนึงตัวหนึ่งครับเอ้า โอ้มองไม่เห็น โอ้ไม่ดูครับโดนเคมอ เราอยู่นี่ครับเพื่อนเราอยู่นี่ครับ hardpoint อยู่นี่ครับเราเราปาดักครับ โดนครับโดนเรียบร้อยครับ ดีเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อน รอรอเฮ้ยมาครับมามาดิยังไงยังไงนะครับยังไงนะครับ
Hardpoint contested.
มาดิยังไงครับ เฮ้ยเพื่อนมาเติมเดี๋ยวเพื่อนเหลือคนเดียวเนี่ย โอ้มาเต็มเลยเออไม่ทันครับผม
Friendly Shock R C.
ไปครับรถช็อตครับยิงเข้าไปครับวันนี้อัดหน้า
Hardpoint identified. U A V online.
ยู วีเพื่อน hardpoint เปลี่ยนที่นะครับต้องไปทางนู้นฮะ
Hardpoint locked down. Friendly stealth chopper inbound.
มาดิยังไงนะครับ
Hunter killer
ไปครับไป hardpoint ที่นู่นครับเรา มุ่งตรงไปเลยครับเราวันนี้ อ้อมเนี่ยครับอ้อมไปดูฝั่งนู้นเนี่ย มีหรือเปล่า อ้อมหลังครับ อ้อมหลังครับอ้อมหลังมาจังหวะนี้ฮะ อ้อมไกลมาก นะฮะโอ้โหไม่มีเจอใครเลยครับ อ้อมมาไกลเหลือเกินนะยึด hardpoint ให้เราสวยเพื่อนสวยสวยสวย เฮ้ยมันมามามา ผมใช้ดาบเลยครับยังไงควง จุจะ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 ควงยังไม่ฟันครับเรียบร้อยหนึ่งศพครับนี้เราควง
Capture the objective.
กิ้งเข้าไปฟัน นี่กิ้งเข้าไปครับในในในหมอกปั๊บหลบครับสุดยอด
Friendly Shock R C is ready. Hardpoint contested.
ยังไงฮะ มาหรือเปล่า ยังไงมะหนุ่ม
Hardpoint locked down.
วิ่งหาครับเอ้ยเจอครับเจอนี่ฟันหนึ่งดอกเอาอีกตัวครับเอาเฮ้ยหมดพอดี
Hardpoint is ours.
เอ้ยไป ไหน
Stealth chopper inbound.
นี่ไงไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
Hardpoint contested.
ไปครับ
Friendly Shock R C is coming.
hardpoint เราอยู่ไหนครับเนี่ยฝั่งนู้นครับ
Hostiles have the hardpoint.
ยู วีก่อนฮะ
U A V online.
ข้างๆนะครับ point ไหนครับเอานี่ครับยิงมาเลยครับเอาเฮ้ย กดยิงไม่ทันทุกคน เออใครยิงวะ อ้าว เรียบร้อยครับชนะทุกคน ชิวจัด
Shake it, shake it. Shake it, shake it.